กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับงานมหกรรมท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี กับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2554 ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8-12 มิถุนายน 2554 ณ อาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็จะรวบรวมเอาของดีมีเอกลักษณ์โดดเด่นจากทุกภูมิภาค มาไว้ภายในงานเดียว โดยมุ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวหลากหลายมิติ และส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ภายใต้แนวคิด เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนค่ะ
ปีนี้เรามีการเตรียมกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเต็มรูปแบบแล้วก็มีการเดินทางท่องเที่ยวแบบหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนมานำเสนอนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนครับว่าวันที่ 8 ถึง 12 มิถุนายนนะครับเทศกาลเที่ยวเมืองไทย พบกันที่เมืองทองครับ